ค่ะเพื่อนๆวันนี้มีนา Channel นะคะ พี่สวัสดีค่ะ วันนี้มาร้านขายกระถางนะคะ เจ้าประจำนะคะ ดินก้ามปูเราก็ซื้อร้านนี้จะเห็นว่าแบบมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พี่อันนี้อยู่ที่โครงการอะไรนะคะ โครงการหนึ่ง แผงค้าที่สิบเก้านะคะ ไม่ว่าจะมาซื้อ มะพร้าวสับนะคะเนี่ยค่ะอย่างที่มีนา Channel บอกนะคะ เป็นกระสอบนี่กระสอบแบบนี้นะคะแปดสิบบาทค่ะเพื่อนๆนะคะ ขุยมะพร้าวด้วยกระถางก็ราคาถูกนะคะ อย่างไซส์นี้นะคะไซส์นี้ มีขนมลาเราอยู่ด้วยนะคะ เป็นเจ้าประจำกันนะคะ ที่อื่นนะคะจะขายประมาณเจ็ดสิบบาท แต่ที่นี่นะคะสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กระถางแพงมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะสำหรับดินปลูกนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ซื้อเป็นกระสอบนะคะ สามารถซื้อเป็นถุงๆแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ นอกจากกระถางแล้วนะคะ ก็ยังมีปุ๋ยนะคะ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็เป็นร้านประจำของมีนา Channel อีกร้านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ที่จตุจักรมีนบุรีนะคะ เพื่อนๆ แวะกันเข้ามาได้นะคะ ร้านเปิดตั้งแต่วันพฤหัสนะพี่เนาะพฤหัสนะคะศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็มีไม้ค้ำนะคะเนี่ยค่ะอย่างบางคนบอกว่าหาไม้ค้ำต้นไม้ไม่ได้ คือเรียกว่าถ้าจะหาอะไรนะคะ ที่นี่มีหมดเลยนะคะ ร้านถึงร้านจะไม่ใหญ่นะคะ แต่มีครบทุกอย่างค่ะ มีปุ๋ยมีพีทมอสมีทุกอย่างเลยนะคะ แถมที่บ้านพี่เขานะคะ ยังมีต้นไม้สวยๆด้วย ซึ่งเราแอบไปซื้อมาเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ พี่บอกเบอร์ได้ไหมเผื่อคนเขาจะมา อ่านี่นะคะ ร้านพี่สมพรนะคะศูนย์แปดห้านะคะศูนย์เจ็ดสอง แปดเจ็ดสองสองนะคะเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆแวะมานะคะ อยากจะได้อุปกรณ์การเกษตรนะคะ โทรมาถามพี่เขาก่อนได้เลยนะคะ ว่ามีกระถางไซส์ไหนบ้างราคาเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สวยงามเดี๋ยวขอถามไซส์นี้ไซส์นี้รวมจานรองเท่าไหร่คะพี่พร ร้อยยี่สิบอันนี้ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆสิบห้านิ้วนะคะ แล้วก็เป็นกระถางขาวที่ที่จะมีลายแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ รวมกับจานรองนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็จะมีกระถางหลายไซส์ นี่นะคะ เป็นกระถางใสก็มีนะคะ กระถางขาวกระถางเล็ก กระถางที่เราสำหรับปลูกอ่างบัวมีทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาช็อปนะคะนี่ค่ะต้นไม้ที่เราซื้อในวันนี้นะคะ ก็มาฝากไว้ที่ร้านพี่เขานะคะ แล้วก็มาซื้อกระถางนะคะ พร้อมกับดินปลูกค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ลากันไปก่อนค่ะพี่พรบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายนะคะ ฝากมาอุดหนุนร้านพี่พรด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ